ก่อนเป็นทหารเนี่ยเรามีความรู้สึกกลัวไหมในการมาเป็นพลทหาร
มีครับผมมีรุ่นพี่ ละแวกบ้านครับผม มี บอกอย่างนู้นอย่างนี้ครับผมรู้สึกกลัวเหมือนกันครับ
ก็มีกลัวครับเพราะว่าเคยได้ยินมาบ้างว่าเป็นทหารมันโหดอะไรแบบนี้ครับ
ก็มีกลัวบ้างครับ ตอนข้างแถวบ้านเขาบอกว่า น่ากลัวฝึกหนักอะไรแบบนี้ครับ
สมัครใจเข้ามาครับ
หยิบใบดำใบแดงครับ
สมัครมาครับผม
สมัครมาครับ
ทราบเหตุผลหน่อยทำไมถึงเลือกสมัครมา
เพราะว่าอยากเป็นนายสิบครับอยากให้พ่อแม่ได้ภูมิใจสักเรื่องครับ
อยากเป็นทหารครับ
อยากเป็นทหาร
อยากมาต่อนายสิบครับผม อยากลองสอบดู
ก็อยากเข้ามาหาประสบการณ์ในระบบข้างในครับ เพราะว่าฟังพี่ๆแถวบ้านพูดมาก็ บางคนเล่าซะน่ากลัวอะไรแบบนี้ครับ แต่ได้เข้ามาแล้วจริง ๆ ก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวครับผม
อยากมาเห็นด้วยตัวเองใช่ไหม
อยากเข้ามา ครับผมอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองเข้ามาระเบียบวินัยในให้ตัวเองด้วยครับ
ก็มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดนะครับมันก็ ทั่วไปครับไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาพูดกันครับ
ไม่กลัวครับ
อ๋อทำไมถึงไม่กลัวแล้วตอนนี้
สนุกไปเลยครับ
อ๋อ
มีทั้งด้านร่างกายครับรู้สึกว่าได้แข็งแรงขึ้นครับได้ออกกำลังกาย บ้างจากที่ไม่เคยได้ออกแล้วก็เรื่องจิตใจครับเรื่องวินัยเรื่องความสามัคคีกับเพื่อนพ้อง
เหมือนบ้านหลังที่สองเรานั่นแหละครับ
มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับผม มาลองได้ครับผม ลองเข้ามา เรียนรู้ได้ครับ
ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวครับ การเป็นทหารไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดครับ จะได้มีระเบียบมีวินัยในตัวเองด้วยครับ
ดอกไม้หักไปหน่อยนะลูกนะ
เป็นไงบ้างครับน้องเข้ามาอยู่3 สัปดาห์แล้ว คิดถึงไหมแม่
คิดถึง
แม่ชอบไหมน้องเป็นทหารไหม
ชอบ
ชอบ
อยากให้เรียนต่ออีกเลย
เนี่ยผมยุให้น้องสอบนักเรียนในสิบอยู่
นั่น ว่าอยากให้เรียนต่อไปเลยเนี่ย
ครับ
แม่อยู่ได้ไม่เป็นไร
วันนั้นที่ว่าไปเลือกทหารไม่นึกเลยว่าเขาจะไป สมัคร เราก็บอกกันนึกว่าจะให้เขาจับมานะ บังเอิญเขาว่าเต็มใจจะไปสมัครเองไม่ได้มีใครบังคับ ก็ดีใจด้วย